พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าบริหารร่างกายนะครับยกกระชับนะครับกล้ามเนื้อสะโพกนะครับจากอันนี้เป็นตอนที่2นะฮะตอนแรกก็คือมีรายการโทรทัศน์ญี่ปุ่นเนี่ยมีคุณหมอนะครับมาทำการวัดนะครับตำแหน่งของกล้ามเนื้อสะโพกเพราะว่าถ้าอายุเยอะขึ้นมันจะหย่อนคล้อยลงนะฮะฉะนั้นการบริหารร่างกายเนี่ยมันทำให้มันยกขึ้นมาได้อันนี้เท้าความจากท่าคราวที่แล้วนะฮะ วันนี้เราจะทำให้มัน advance ขึ้นคือเราจะทำให้มันได้ผลมากขึ้นจากท่าแล้วเนี่ยคือเอาเท้าประกบกันนะครับดึงส้นเท้ามาเนี่ยให้ใกล้ เชิงกรานเรามากที่สุดหลังจากนั้นก็พยายามยกขึ้นนะครับมันได้นิดเดียวไม่เป็นไรเราก็จะรู้สึกว่าพอเรายกขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อสะโพกมันถูกเกร็งแต่คือการทำอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เป็นท่าที่คุณหมอแนะนำนะครับมุมการเคลื่อนไหวมันค่อนข้างน้อยฉะนั้นวันนี้ผมจะมา สอนการประยุกต์นะครับทำท่านี้ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นจากเมื่อกี้เนี่ยที่เรานอนคว่ำลงให้สลับมาเป็นการ นอนหงาย นะครับเวลาเรานอนหงายเนี่ยฉะนั้นหลักการ เริ่มต้นฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนถ้าเมื่อกี้จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะฮะ ก็เป็นนอนหงายชันเข่าหลังจากนั้นยืดอกตัวตรงหายใจออกยกสะโพกนะครับยกเชิงกรานขึ้นมาค้างไว้สักครู่นะครับ ค่อยๆลงช้าๆนะครับนับเป็น1ครั้งหายใจออกยกขึ้น หายใจเข้าผ่อนลงครับเดี๋ยวลองพร้อมกัน10ครั้งนะครับ
โค้ชเป้งชายหนุ่มรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกายรองเท้าผ้าใบ โค้ชนอนหงายอยู่บนเสื่อโยคะ ชันเข่าขึ้น โดยให้ขาทั้งสองข้างอยู่ห่างจากกันเท่าช่วงสะโพก แขนทั้งสองข้างวางราบลงกับพื้นข้างลำตัว จากนั้นยืดอกตัวตรง หายใจออกยกสะโพกขึ้น ค้างไว้สักครู่แล้วจึงหายใจเข้าพร้อมกับวางสะโพกลงนับเป็น1ครั้ง โดยทำซ้ำต่อเนื่องกันทั้งหมด 10 ครั้ง
ทีนี้ข้อควรระวังนิดนึงคือตอนยกไปเนี่ยบางคนเหยียดสะโพกไม่สุดนะครับยกมาแค่นี้แล้วใช้การแอนหลังแทนก็จะรู้สึกว่ามันปวดหลังส่วนล่างมากนะครับให้พยายาม ออกแรงจากสะโพกนะครับรู้สึกว่าสะโพกทั้งสองข้างเกร็งเท่ากันหลังจากนั้นพัฒนาให้มันยากขึ้นนะครับก็คือใช้ท่าเหมือนที่คุณหมอแนะนำเมื่อสักครู่ใช้ฝ่าเท้าประกบกันดึงส้นเท้ามาให้ใกล้ บริเวณเชิงกรานเรามากที่สุดนะครับหลังจากนั้นทำเหมือนท่าเมื่อสักครู่ ยกสะโพกขึ้นครับ ออกแรงดันนะครับจากกล้ามเนื้อสะโพกเรารู้สึกว่าจากก้นตรงๆเนี่ยมาเกร็งบริเวณด้านข้างมากขึ้นค่อยๆลงช้าๆนะครับหายใจเข้าหายใจออก เหยียดสะโพกขึ้น หายใจเข้าผ่อนลงนะครับขึ้นไปค้างไว้สักครู่เหมือนเดิมเก่งหน้าท้องไว้อย่าให้ปวดหลังนะครับทำพร้อมกัน10 ครั้งนะครับ
โค้ชเป้งนอนหงายอยู่บนเสื่อโยคะ ชันเข่าขึ้น พร้อมกับใช้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างประกบกันเอาไว้ แล้วดึงส้นเท้าเข้ามาให้ใกล้กับบริเวณเชิงกรานมากที่สุด มือทั้งสองข้างวางประสานกันไว้บนหน้าอก จากนั้นหายใจออกยกสะโพกขึ้น ค้างไว้สักครู่ แล้วจึงหายใจเข้าพร้อมกับวางสะโพกลงนับเป็น1ครั้ง โดยทำซ้ำต่อเนื่องกันทั้งหมด 10 ครั้ง มุมซ้ายบนของจอ ขึ้นกราฟิกแถบข้อความสีฟ้าตัวอักษรสีขาว ออกกำลังกายยกกระชับกล้ามเนื้อสะโพกตอนที่2
สิ่งสำคัญนะครับเวลาทำอย่า แอนหลังขึ้นมาฉะนั้นความรู้สึกของเราเนี่ยต้องมีการม้วนก้นกบไว้เล็กๆนะครับจะทำให้หลังเราไม่แอนแล้วก็สะโพกจะรู้สึกว่ามันเกร็งเต็มที่ ม้วนก้นกบก็คือเนี่ยครับเกร็งให้กระดูกหัวหน่าวดึงเข้ามาหาสะดือสักนิดหนึ่งตอนเรายกขึ้นนะครับมันจะช่วยให้หลังไม่แอน ก็ทำการฝึกเป็นประจำที่สำคัญท่านี้เราสามารถเพิ่มความหนักความยากได้โดยเราจะเอา น้ำหนักเนี่ยมาถ่วงไว้ตรงบริเวณเชิงกรานของเราแล้วก็ยกขึ้นไปทำให้สามารถพัฒนานะครับ ความแข็งแรงได้ เร็วกว่าเยอะกว่าเพราะว่ามีมุมการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่มแรงต้านได้ดีขึ้นฉะนั้นใครมีปัญหานะครับสะโพกหย่อนคล้อยต้องการยกกระชับกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยผมก็แนะนำท่านี้เลยครับทำเป็นประจำทำจนไม่ไหวนับเป็น1เซตนะครับหรือว่าพยายามเพิ่มแรงต้านให้ทำอยู่ได้ไม่เกินที่12 ครั้งทำ 1-3 เซตอาทิตย์ละอย่างน้อย 2-3 วันรับรองว่าสะโพกเรายกกระชับแน่นอนครับ